แจ้งในรูปลักษณ์แบบนี้
บั้งไฟสนามบ้านสร้างแป้นครับผม
กับคุยกันนะครับคุยกันเสวนากัน สมมาภาคควรแล้วก็จะปล่อยผมไปออกนะครับ สูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆกับขออนุญาตนะครับขออนุญาตไปผมไปเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ โบกมือบายบาย น้อยเดียว ไว้เท้าไว้เร็ว ไว้เท้า นะ เรียบร้อยแล้วบอกฮะ ไปแล้วนะ จันดีไปแล้วนะ ขึ้นสูงสูง ลง ซาซาตกใกล้ๆได้หลาย จันดีเบิกฟ้าไปที่เว้นจงโชคดี
3 2 1ไป
มาติดฐานครับเดี๋ยวลูก น้องรักเอ้ยจันดีรูปรอเอ้ย
ไปแล้วครับผมไปแล้ว
ก็เป็นคนติดฐานนั่น ลม ติดฐาน
บางนี่ติดฐานครับผม
กับทาง ตากล้องข้างล่างนั่น จุดใดที่ควันบ่ไปหาหน่อยยางออกยางหนีเนี่ยเด้อ ยางหนีเนี่ย ลมโตไหล
ไหลแล้วครับไหลแล้วไหลไหล
พูนไปทางหลวงพ่อพุ่นไปพุ่นละ ไหลเลยนะครับ นั่นละนี่คือการ แก้สถานการณ์
อันสองกำลังขึ้นครับผม สาม ทีมงานโกจา
โกจ๋าป่านะโก
ทีมงานโกจานะครับ งานต่อครับผม
กับทางทีมงานกาดทำดีที่สุดแล้วนะครับของทีมงานจันดี นะฝากเด้อน้องรักเอ้ย
กำลังตกแต่งครับผมฐานสอง
สนามนา จันดีกับจังมา ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลาย
ฐานสองกำลังจุดครับผม
ขอทีมงาน
โกจ๋าครับ
พรพระแก้วโกจ๋า จงโชคดี
3 2 1ไป
จะเป็นเว่ติดฐานน้อยๆนะครับ
ตึงแล้วนะครับเป็นยอดไปทำเด้อ หางแกงมือพลาด ผมมันออกซ้ายไป ออกขวาไปผมเลยเร็ว
ก็เพียงเป็นบักไว้ลูกหลานทางชุมชนสร้างแป้นในตัวเลขที่บ่สูงนะครับ เบิ่งกันไป
ฐานหนึ่งกำลังขึ้นครับผม
ก็เป็นไฟติดฐานพอประมาณแล้วขึ้นไปก็ไปสะดุดยอดนะครับ
ร้อยผ่านไป
แต่ว่าเลขมันต่ำท่าน
ผ่านแต่บ่ลงง่ายให้ได้หลาย ยังมันพอได้หู บ่ลงง่ายนี่ได้หลายครับ
มาแล้วนะครับ วันยังติดตลอดท่าน ไปพระอาทิตย์ลงมาท่าน วันยังติดบางๆ
ใส่มันจะสูงกว่าพระอาทิตย์ได้ยัน
โอ้ เจ็บ ตกบอกไรดอกตกบอกไรดอก
เมียมึงแท้ๆเขากับบ่เบิ่งมึงอยู่
สั่งอะไรนะพันหนึ่ง สั่งอะไรพันหนึ่ง
ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกใกล้ๆได้หลายๆ กับขออนุญาตนะครับขออนุญาต ก็จะเป็น โควิด อันตรายจงโชคดี
3 2 1ไป
โอ้ย มาอ่อนครับ เสียงหน่อยเอ้ย หมอเอ้ย ฮะ โอ้ย เสียงมันบ่แจ้ง ถ้าเป็นไว้เสียงเนิบๆ เสียงอ่อนๆ นะครับ
มันอยู่นี่คือดังแฮง
กับเงิน 100,000 ท่าน เงินช้าง กับราคา 10 50
เสียงเนิบๆ บ่หมุน
นะ อยู่กับหมานละบาดนี้ ไปลูกไป ไหลไปลูก ไหลไป โยกไป
ดีอย่างเดียวก็
เออ
เปิดเลย
เมื่อวานนี่เทิงล้ม เทิงลำ เทิงไหล
ได้ 10 วิอยู่ที่
ได้เกิบ มื้อนี้ไปดี โน้มโตไหล เป็นเงาเป็นเงา เริ่มเบียดในช่อง ดันโตเข้าหนากว่าเก่า แล้วเธอก็จากไป กับรุ่นกันนะ
เขาเมฆครับผม
นะ กับผมว่านี่ตันขนได้เจ้า
ฐานสองกำลังตกแต่งครับ
มื้อนี้ละ มื้อนี้ละ
เออ เขากลับมาแล้ว
ผมผ่านรถผู้ที่ใช่
มือต่อครับ
ทุกบั้งอยู่แล้ว เอาแตะหมาน
การปล่อยบั้งไฟ เบิ่งนำเพิ่น ไอ้เตี้ยเอ้ย เจ้านั่น ไอ้เตี้ยหมวกลายเอ้ย เบิ่งนำเพิ่น ก็พี่น้องถอยออกนำเด้อท่านเด้อ ถอยออกนำ เพื่อมันเป็นคือเมื่อวานนี้นะครับ เพราะว่าตัวเฮานี่ก็ให้ระวังเอานะ
นี่เปียงสิแตกให้เจ้าเปียง บ่ย่านได้ขึ้น ย่านแต่มันแตกนี่เด้ นี่ไกลเจ้ามันแตก
จ้ามาค่อยมานี่ลง
เอา เมื่อวานมันแตก
มันแตกก็เมื่อวาน มื้อนี้
มื้อนี้ก็แตกอีก บ่แตกหลายๆ บ่ให้เพียง เว้ย จ้างยี่สี่หุ่น
ลงซาซา
เออกลัวเปียดเพียงบาน
ตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงาน
แปดเพียง
บ้าน ร่อมรัก วงเล็บวุฒิชัยเบิดฟ้าจงโชคดี
3 2 1ไป
ดึงดึงดึงแล้ว
ตึงตึงแล้ ว
กูบอกว่าแล้ว ดึงลำดาบแห้งพร้อม
ราคามันต่ำนี่แล้ว
ราคามันตั้งมาสร้างแล้วเบ็ดเพียง นี่จะไปที่ไหนลงมาล่ะ
ไม่เนาะมันไหลลงมา
เออไหล ล่มล่ำไหล ไหล ไหลเห็นบ่นั่นเห็นบ่ไหลล่มล่ำไหล บ่แตกได้หลายเว้ยในการ
ส่งตัวไหลพระคุณคนเด้อไป
ไม่ยังเที่ยวยัง เสียงถือว่าโชคดีมาก โอ้ยต่ำๆหนึ่ง
ความเรียบร้อยเป็นที่พองาม กับเบิ่งกันฮะ
เอาว่ามันแตกอยู่นี่แล้วพอมันสิหนวดเราจน
ผ่านก็ว่าบ่เป็นละบ่ผ่านก็ว่าบ่เป็นละเห็นซ้ำกัน
วันนี้ได้ไล่แปดทิศมึงเด้อ
โคโลเลย หมงลูกพ่อบรรยาย
ฐานสองกำลังนำบั้งไฟ
จอยเอ้ยกลับมาซะนะกลับมาซะบ่ต้องเรียนไปไกลครับ
ขึ้นฐานครับผม
นี่คือตากล้องที่ขยันนะครับ แล่นไปแล่นมาแล้วทุกวันมันก็ยืนเหี่ยวอยู่พุ่น ว่าจะถึงเบิ่งหาบ่ค่อยใส่เบิ่งค่อยเขา ขาวช่อง น้ำเงินนะครับบอกว่าเข้าไปท่าน ครับเพิ่งใจสาขาอย่างเดียวท่านเด้อ เป็นรองครับ เป็นรองเยอะเลย
ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ ห้า สี่ สาม สอง ยัง นะไว้ครับไว้ครับ เร็ว คน จ้าละวันเลย
เผื่อมันขึ้นมันบ่ขึ้นก็แล้วไฟยังเสียไป
ขออนุญาตได้เด้อ
มันบ่ผ่านหลายบั้ง
ไปแล้วนะ อย่าว่ากันนะ ไปจริงๆ ด้วย นะ ขอให้ท่านจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป ไปลูกไป ไปลูก ดันป่า ที่นี่เลย เขากลับคืนมาแล้ว
ในสามพันแปด
เอา เขากลับคืนมาแล้ว
โอ้ย กว่าสิได้ 3,800
พระเอกใหญ่เมืองค้อ แกแล่นขึ้นกา กินกันโตแล้ว กับบั้งไฟของทีมงาน
จ.เจริญสุข นำบั้งไฟขึ้นฐานครับผม แอดเทวดาครับผม ฐานสอง
กับพี่น้องแฟนพันธุ์แท้นะครับ บั้งไฟจากสองบั้ง การตลาดขอให้ท่านคุยกับ จ.เจริญสุขก่อนเด้อนายเด้อ การตลาด ทางทีมงานของพ่อใหญ่กำ
นายหันมานี่ ยายถ่ายรูปให้
การตลาดก็ขอให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเช่นกันนะ
มาเข้าฮ่มก่อนหำ หำมาเข้าฮ่มพี้แล้ว มาเข้าฮ่มพี้
จ.เจริญสุข
เอ้า มาพร้อมกันดีบ่บัด
พี่น้องที่เล่นกัน 48 5 หรือว่าอื่นๆให้พี่น้องคุยกันเองเด้อท่านเด้อ
บ่เอาสร้างได้เฮาเอา47
เพราะว่าทางบ่แดบ่สามารถที่จะ ตั้งตัวเลขได้ รอกันท่านรอกันนี่ไอ้ย่ามเหลืองกำลังวิ่ง บุ้งต้อนรับแขกเนี่ยบุ้ง ต้อนรับ ทางสังกะรีวัดเด่นพายงามแลนไปนั่น ออกแก่เวลา แก่เวลา ไปกันเลย ขอให้เงินพี่ไอของ จอเจริญสุขโจโชคดี
3 2 1ไป
ไปลูกไป
ขึ้นดีขึ้นดีบั้งนี้จอเจริญสุข
ไปลูกไป แน่นอน
ทีมงานจอเจริญสุข
การเดินทางเยี่ยมมาก
สมราคา
บ่เป็นดอกมื้อนี้ บ่บินสูงคือวัน มื้อนี้บ่คือเมื่อวาน
คอโจคอโซดีมากๆจะบอกเป็นของที่มันเปิดอากาศนะจอจันเข้ามาเลย ต่อจาก บั้งไฟแอดเทวดา เป็นบั้งไฟของทีมงานบ้านสวน นะขอให้ท่านเตรียม กับพี่น้องเปิด เบิ่งการเลื่อนการไหลเด้อท่าน เพราะว่าตัวเลขมันสูงนะ80 90นะครับยังเผาละกะโยกดันอยู่พอประมาณ หัวไฟยังบ่แย้มนะครับ
ฐานสองเป็นแอดเทวดาครับผม แอดเทวดาฐานที่ 2
60 เพียง นะ 60 เพียง
กำลังไล่ราคากันอยู่ครับ
กับรอ นะให้ทางในชัดเรา บอกกล่าวเท่านั้น ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงาน
แอดเทวดา
แอดเทวดา จงโชคดี
3 2 1 ไป
ไปได้นะครับ นะ มากเลยสำหรับโปรดติดตาม ตัวเลขพอประมาณ ขึ้นอยู่กับโชคกับหมาน การเดินทาง ถือว่าดี โน้มตัวไหล ไหลได้พอเด้อ เต็มวันมอนมอนอวยพรกันดังจนจน ไหลเลยนะครับ โอ้ย เข้ายากลำบากเหลือเกิน องศานะครับ เป็นตัวแปร องศาเป็นตัวแปร ครับ
ควันติดตลอดท่าน
ฐานหนึ่งกำลังขึ้น กำลังตกแต่งครับผม
150 ผ่านไป
ควันมาติดตามตลอดด้วยท่านเด้อ ควันติดตลอด
ครับนี่ขีดขาวนะท่าน ขีดขาวทั้งตั้ง ตำแหน่งหางอยู่ข้างบน 185
185 โอ้ย
190 นะ บ่ว่ากันนะครับ มีแพ้มีชนะนะครับ นาทีระทึกใจกำลังจะเกิดขึ้นครับ บ้านสวนรินรดา
บ่ได้เอาขาเล่นนี่หรอก
ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำคะแนนได้หลาย ครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป
เพิ่นว่าลำ
เขาสิได้เตะสังกะบังนี้ละ เขาสิได้เตะสังกะบังนี้ละ
กำลังเห็นแล่นถึงคักบั้งนี้ละ
แต่ว่าสุดท้ายเป็นเกลียวจึงจักนะ เบิ่งกัน
ไปสูงแล้ว
ดูกัน ดูกัน
อยู่ดอก อยู่ดอก
กับบั้งไฟหางนี่ 4 กิโล 2 นะครับ หางนี่ใส่มา 400 โดยเฉพาะ 4 กิโล 2
มันเบรกกันมาเบรกได้เสียปากเลย
รูปลักษณ์
เช็คก่อน เช็คก่อน
ดูกันก่อน
ช่วงมันเช็คจักน่ะมันมีแนวดีดอกนะ
ตกบ่ไกลดอก ตกบ่ไกลดอก ดูกันก่อนครับ ดูกันก่อน
ขอให้ขึ้นสูงสูง ลงช้าๆ ตกใกล้ๆ ได้เยอะๆ ศิษย์ผู้น้อง ศิษย์ผู้น้อง จ.เจริญสุข เรียบร้อยเนาะ
เอา ที่ผมจัดการเลย เดี๋ยวเคลียร์ทางบ้านก่อน เพิ่นเอาของไปส่ง
ขึ้นสูงสูง ลงช้าๆ ตกใกล้ๆ ได้หลายๆ ขอให้งานเบิดอากาศจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ไป มันคือไปจังซั่นล่ะนาย
เติม เติมแล้ว
มันคือฮอดบ้านบ่ ลัก แต่มันไม่ถอดนะ บ่สวยนะครับ